ปลูกถั่วแซม ปลูกถั่ว สำหรับเฮ็ดข้าวต้มไหม ไว้แซมน้ำคู่คู่ คู่สร้างป่า น้ำคู่สร้างป่า <laughs> เหลืออยู่สี่หาหลุมถือกหญ้าหัดตายหมด <laughs> เหลือสี่หาหลุมนี่แหละ <laughs> นี่สร้างป่าที่ขุดใหม่ นี่แหละปลูกไว้เผื่อได้ เฮ็ดข้าวต้มขนม ถั่ว ถั่วถั่วดำไหม ถั่วดำที่เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มไหม อืมปลูกไว้จักหน่อย ที่ย่างบ่ ย่างก็ได้กิน แต่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่สีแดงๆนี่ ต้นนี่ เม็ดถั่วสีออกสีแดงๆไอ้ต้นน้อยๆนี่ แต่ไอ้ใบใหญ่นี่ สิเป็นถั่วดำ ถั่วดำเฮ็ดข้าวต้ม ถั่วดำถั่วดำ มาดูกันมันสิได้กินบ่เหลือสามหลุม <laughs> เหลือสามหลุม สิได้กินบ่ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ <laughs> เช้านี้ ที่นาให้ลิง มหาสารคาม